สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ้า วันนี้ เราก็ได้กล้วยมานะคะ ได้กล้วยมาหนึ่งหวี ได้กล้วยมาหนึ่งหวีละค่ะ รู้ไหมเอ่ยจะทำอะไร รู้ไหมเอ่ยจะเอากล้วยมาทำอะไร วันนี้ จะเอากล้วยมาลอง ลองมา ใส่เตาอบไมโครเวฟนะคะเพื่อนๆ กล้วยก็ยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ จะไม่ต้มนะคะเพื่อนๆ แต่เรา ไม่ไม่ไม่ปิ้งแต่เราจะลองเอาใส่เตาไมโครเวฟ จะลองเอาใส่เตาไมโครเวฟค่ะทุกคน เพราะว่าจะลอง ทำกล้วยปิ้ง แต่ว่าเราไม่มีเตาปิ้งนะคะ แต่เราจะใส่ไมโครเวฟดูนะคะทุกคน อ่าที่เก็บถุง <laughs> ไม่ได้พับนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะลองดูนะคะทุกคน แต่ว่าเอาใส่ถ้วยดีกว่า เอาใส่ถ้วยดีกว่า เพราะว่าถ้าเอาใส่ จานเดี๋ยวเวลาเราเอานั่น จะเอาถ้วย คว่ำแล้วน้ำเขาจะเข้าข้างใน แล้วก็จะลองเอาจานปิดไว้แบบนี้นะคะทุกคน เราต้องต้องปิดนะคะ เพื่อจะไม่ให้ กล้วยเขาแห้งนะคะเพื่อนๆ เราจะลองทำดูค่ะ นี่นะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เราก็จะใส่ เนี่ยลองลองเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูก่อน ลืมลืมนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ ลืมให้เพื่อนๆดู เราก็จะตัดกล้วยแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยแล้วกล้วยกล้วย เอาแค่สี่ลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะปิดฝา จะปิดฝาแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้เราเราก็ลองมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ว่ากล้วยเราจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เราจะอบ ใส่ไมโครเวฟนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปิดฝา จะเราเสียบปลั๊กหรือยัง เราจะอบประมาณ กี่นาทีดีคะเพื่อนๆ สามนาที สี่นาที จะลองอบประมาณสี่นาทีนะคะทุกคน จะลองอบประมาณสี่นาทีนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่รอนะคะทุกคนเราก็จะมานั่ง เราก็จะมาทานซุป ซุปไก่ใส่ซุปไก่นะคะทุกคน เนี่ย ซุปไก่ ต้มซุปไก่ ใส่มันฝรั่ง ต้มไว้ตั้งแต่เช้าแล้วจ้า ต้มไว้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะทุกคนแต่ยังไม่ได้กิน นี่เลยจ้า หน้าบานเชียว <laughs> นี่เรามาลองกินกันดูจ้ะ ต้มตั้งแต่เช้า ร้อนเพิ่งอุ่นใหม่ๆเลยค่ะทุกคน ร้อนมาก จะสดร้อนๆแต่มันลวกปาก อืม อืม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  ไม่ร้อน จะซดมันเทศแต่ก็ไม่กล้าซดกลัวมันร้อน คำใหญ่ไม่ได้ร้อน เสร็จแล้วค่ะ ร้อน กินซุปเสร็จก่อน ค่อยดูกล้วย อืม อืม ดู ตั้งนานแล้วยังไม่หายร้อน อืม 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 เกือบไปแล้ว สำลัก อืมเรียงถ้วยเลย อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูกล้วยอบ ไมโครเวฟกัน เราไปดูกล้วยกันค่ะทุกคน อืม เนี่ย เหลืออยู่ กล้วยที่เหลือ อึ๊บอึ๊บร้อน ร้อนจ้ะร้อน หาของมาหยิบก่อน ร้อนจะร้อน อึ๊บ ดูหน้าตาสิ แอนแอนแอน อ้าว กล้วยไปไหนแล้ว ฮ่าฮ่า เรามาดูกล้วยกันค่ะทุกคน กล้วยอบไมโครเวฟ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง ดูพี่คนดู เนี่ยดูค่ะ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ สีดำๆแบบนี้ มาดูว่า จะออกมารสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคน เอาลูกไหนดี ลูกนี้ ดูข้างในนะคะ เพื่อนๆ เราต้องมาดูข้างในนะคะ ดูข้างในว่ากินได้ไหมเอ่ย ปิ๊บ ดูข้างในนะคะทุกคน โอ้ย ร้อนจะร้อน โอ้อิ่ม อิ่มต้มน้ำซุป รู้สึกว่าจะเลอะแล้วนะคะทุกคน อุ้ย โอ้ยเพื่อนๆร้อน ดูหน้าตาข้างในเขาก็ยังกินได้ แต่ข้างนอกเขาจะดำๆนะคะทุกคน นี่ไง กินได้ นี่คือปอกแล้วค่ะเพื่อนๆ กินได้นะคะ มาดู กินได้ไหม โอ้โหร้อน ร้อนมาก อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนกล้วยต้มนะคะทุกคน กล้วยต้มเลย หอม ได้กลิ่นหอมด้วย เขาก็ ข้างนอกเขาจะเป็นนิ่มๆแล้วค่ะ เป็น แฉะๆ เพราะว่ากล้วยเขาใกล้สุก แต่ว่าข้างในเขาก็จะออกฝาดนิดนึง เพราะว่ากล้วยเขายังไม่ค่อยสุกดี แต่ถ้าเราต้ม ก็จะเป็นรสชาติเดียวกัน แต่ถ้าเราต้มอ่ะข้างนอกเขาจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะทุกคน ข้างนอกเขาก็จะแข็ง ข้างนอกก็จะแข็งกว่านี้ ทำกินง่ายๆค่ะทุกคน อืม อร่อยละ อิ่มแล้ววันนี้ อืม สรุปแล้ววันนี้ก็คืออิ่มแล้ว มาทำกล้วยอบไมโครเวฟให้ดูค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ ช่องแม่มะไลฟ์สไตล์ด้วยนะจ๊ะ เปลี่ยนชื่ออีกแล้วจ้ะ คิดว่าคงจะไม่เปลี่ยนอีกแล้วจ้ะ จะเอาชื่อนี้แหละที่เป็นชื่อตัวเองด้วย เพราะว่าจะได้เป็นเอกลักษณ์ให้กับช่องของตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน จะได้ไม่ซ้ำกับช่องอื่น ชื่อช่องจะได้ไม่ซ้ำกันนะคะ ทุกคน เอาชื่อนี้ยาวไปค่ะ ไม่เปลี่ยนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืม กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ